Make some noise as our teams today enter the field. Liverpool line up today.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Number 13,
ช่อง GOTJISIRI Channel ครับ
Adrian.
นำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นเกมในสัปดาห์ที่
Number 12, Joe Gomez. Number 3,
6 แล้วนะครับ
Fabinho.
ในเวอร์ชัน
Number 26,
FIFA 21 กันนะครับ
Andrew Robertson.
ดูเกมระหว่างลิเวอร์พูลครับ
Number 14, Jordan Henderson.
เล่นที่แอนฟิลด์ครับดวลกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ
Number 5, Georginio Wijnaldum.
ในส่วนของการบรรยายเกมนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับ
Number 9, Roberto Firmino.
ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number 11, Mohamed Salah.
ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ครับในตารางมี
And number 10,
10 คะแนนนะครับหลังจากที่วันศุกร์นี้ลีดชนะวิลล่าได้นะครับ
Sadio Mane.
ก็ตอนนี้ลิเวอร์พูลที่ 4 นะครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับอันดับ 19 ครับ รองบ๊วยครับยังหาชัยชนะยังไม่ได้ครับเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวนะครับ ก็เล่นเป็นคู่ดึกสุดในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงครับเริ่มฝั่งลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอาเรียนครับ แผงหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับโจโกเมสเฟอร์จิฟานดาฟาบินโญครับแล้วก็ แอนดรูโรเบอร์สันนะครับตรงกลางใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สัน นาบิเกต้าแล้วก็โจโยไวนาดมและสามประสานแดนหน้าครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับประตูเป็นอารอน รัมสเดลครับแผงหลังมีจอร์จบาลดอคริสบาแจมจอห์นอีแกนอีธานอัปปาดูแล้วก็เอนดาสตีเฟน กลางมี จอห์นนูสตัมครับโอลิเวอร์นอร์วูดนะครับ แล้วก็ทางด้านเจแบเกอร์หน้าเป้าใช้โอลิเวอร์แมคเมอร์นี่คู่กับทางด้านไรอันดิวสเตอร์ครับ ก็เจอทีมกันนะครับดิวสเตอร์ในวันนี้เกมเริ่มครับ ดูครับ90 นาทีครับลิเวอร์พูลไม่ชนะในลีกมา2เกมติดแล้วนะครับ ล่าสุดเพิ่งจะเสมอเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เสียผู้เล่นกำลังหลักครับอย่างเฟอร์จิลฟานไดครับ ที่มีอาการที่ต้องเรียกว่าต้องผ่าตัดหัวเข่าเลยนะครับ พักยาวเลยครับ ก็เอามาทางด้านฟาบินโญกับ โจโกเมสมาเล่นเป็นคู่เซนเตอร์นะครับ ก็มีการเปลี่ยน จากเกมที่เจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่2ตำแหน่งนะครับ ทางสัปดาห์นี้กลางจะใช้ทางด้านเคอร์ติสโจนกับเจมส์มิลเนอร์นะครับวันนี้เฮนเดอร์สันออกสตาร์ตตัวจริงเฮนเดอร์สันครับให้มาฟิมิโน ติดแบเกอร์แล้วดักได้อินดาซีเฟน อีกกันครับให้มา นอร์วูดสตาร์ครับไปที่แบเกอร์ อัมปาบูครับให้มา นอร์วูด ลงสตัม ยังไม่ให้ครับเล่นสั้นๆกับโอลิเวอร์นอร์วูด บิลสเตอร์นอร์วูดครับเล่นกับบิลสเตอร์นอร์วูดอีกครั้งหนึ่งลงสตัมจ่ายติดไวนาดุมแล้วครับ เฮนเดอร์สัน เกตาให้มาที่ฟิมิโน่นะครับ โมซาร่า ไปทางขวาเกตานะครับนบีเกตา ตักมาให้กับฟิมิโน่พักอกแล้วก็จ่ายย้อนขึ้นมาครับเฮนเดอร์สัน ไวนาดุมซาร่าไวนาดุมฉลับจอดบอลดอกมาทางซ้ายเป็นซิโลแมนดีดมาเสาแรกต้องซาร่าโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้จากโมเมดซาร่าครับจังหวะการไหลขึ้นทางซ้ายของซาดิโอมาเน่นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยซาร่าก็ ยิงเชฟยูได้นะครับที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเช่นกันกับ วันนี้ครับ ดูครับโอ้บอลฉลับครับโอ้โหนี่ครับโชคร้ายไปหน่อยครับ แล้วมาเน่ไหลให้กับโมซาร่าเสาแรกเลยนะครับ โอ้ยิงรอดขาทางด้านอารอนลัมสเตลด้วยครับโอ้โหคล้ายๆ เกมฤดูกาลที่แล้วครับสไตล์การยิงของซาร่าครับโอ้โหขึ้นทางซ้าย แต่ว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นโรเบร์ตสันครับไหลให้ซาร่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นมาเน่นะครับ
For Liverpool, number 11,
ครับ 1-0 นะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ
Mohamed Salah.
ตั้งแต่ต้นเกมครับ คริสบาชัม สั้นๆกับลงสตัม แม็กเบอร์นี่ครับลงสตัมย้อนกลับมาครับโอลิเวอร์นอร์วูดแม็กเบอร์นี่ให้โอลิเวอร์นอร์วูดนะครับ บิลสเตอร์นอร์วูดครับมาที่แบเกอร์ นอร์วูดอีกครั้งหนึ่ง แบเกอร์เล่นกับนอร์วูดจ่ายเข้าในครับบิลสเตอร์ออกทางซ้ายแบเกอร์ ย้อนคืนนอร์วูด เลือก แบเกอร์ครับบิลสเตอร์ไหลมาลงสตัมไปเองครับลงสตัม หาช่องโอ้โดนแย่แล้วครับโดยมาราดุมแล้วก็เป็นบอลของลิเวอร์พูลครับเกต้าดีดมาซาร่าฟิมิโน่ ดีดให้ จะดีดให้ซาร่าแต่ว่าติดจอยแกนครับ แบเก้ ให้มาแม็กเบอร์นี่ย้อนกลับมาครับโอลิเวอร์นอร์วูดแบเก้ แม็กเบอร์นี่บิลสเตอร์ ตั้งหลักกันใหม่ครับเชฟยู บิลสเตอร์ครับให้มาโอลิเวอร์นอร์วูดบิลสเตอร์ แบเกอร์ย้อนกลับมาครับโอลิเวอร์นอร์วูด บิลสเตอร์ แม็กเบอร์นี่ลงซ้ำครับให้บิลสเตอร์ไหลนะครับ ไหลติดฟาบินโยครับย้อนคืนที่อาเดรียน ไวนาดุม ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอย่างที่เรียนไปครับ ลิเวอร์พูลชนะเชฟยู 2-0 นะครับส่วนที่บาร์มอลเลนนี่ชนะ 1-0 นะครับ ก็ยังไม่เสียประตูให้กับเชฟยูนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่ ชนะเกม 0 เก็บ clean sheet ทั้ง 2 เกมนะครับทั้งเหย้าทั้งเยือน เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลก็มีคิวลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่ออีกนะครับ ก็จะได้เล่นในแอนฟิลด์ต่อเนื่องครับดวลกับทางด้าน FC มิดทิลแลนด์นะครับทีมจากเดนมาร์กนะครับ บอลตรงกลางเฮนเดอร์สันครับดีดมา ฟิมิโน่รับช่วงต่อ ไหลผ่านติดอัมปาบลูครับ นอร์วูดครับไหลให้บิลสเตอร์ ไมเกอร์ครับให้มาบิลสเตอร์ สั้นๆกับลุงสตัม นอร์วูดครับบิลสเตอร์ลุงสตัมให้มา แม็กเบอร์นี่ลุงสตัม จับไม่โยโกเมสย้อนคืนไปที่อาเดียนเลยครับแต่ออกสั้นๆครับทางขวาอลิซานเดอร์อาร์โน เฮนเดอร์สัน ไวอาต้มครับให้กับฟิมิโนกีต้าครับไวฟิมิโน หาช่องจ่ายแล้วเลือกขวาซาร่าดีดย้อนคืนมาน้ำหนักเหมือนจะแรงครับโอ้แต่ยังได้อยู่ครับลิเวอร์พูลฟิมิโนให้มา ไวนาดุม กลับมาที่โมซาร่านะครับ ซาร่าย้อนมาเฮนเดอร์สันโมซาร่ากลับมาที่เฮนเดอร์สันนะครับเฮนเดอร์สันเลือกที่เกตา เฮนเดอร์สันเกตาจ่ายเข้าในครับโมซาร่าให้กับฟิมิโน เกตาครับฟิมิโนเล่นกับเกตาเกตาย้อนมาเฮนเดอร์สันเล่นกับเกตาเยอะครับ เกตา จะไปอย่างไรเลือกนะครับให้กับซาร่าย้อนมาเกตาอีกครั้งหนึ่ง เริ่มแน่นแล้วครับเกตาให้กับซาร่า โมซาร่าย้อนคืนเลยครับเฮนเดอร์สันแหมไม่ว่าจะเจาะอย่างไรแล้วครับลิเวอร์พูลที่จะประตูที่2ครับ ซาร่าย้อนมาเฮนเดอร์สัน ฟิมิโนย้อนมาเฮนเดอร์สันโมซาร่ากลับมาที่เฮนเดอร์สันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ขึ้นไม่ได้ครับ ย้อนกลับไปที่ฟาบินโญเลยครับ ฟาบินโญ โกเมสฟาบินโญอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเชฟยูเองก็มีบีบครับย้อนคืนที่อาเดรียนเลยครับ ตักมาให้กีตาร์ น้ำหนักโอ้ โหจะให้เดอร์สันแต่ว่าอ้าวแต่ก็จับไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ลิเวอร์พูลยังได้อยู่ครับฟิมิโน่ โอ้โหต้องลงมาเชื่อมแดนกลางเลยครับกีตาร์ แล้วสุดท้ายครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำเชฟฟิลด์1-0นะครับประตูขึ้นนำจากมูฮัมหมัดซาร่านะครับ ครึ่งแรกมี1ประตูนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังครับมาดูกันต่อครับ เนี่ยประตูขึ้นนำจากโมซาร่านาทีที่13นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ไฮไลท์ ในครึ่งเวลาแรกนะครับ นี่คือประตูขึ้นนำครับของลิเวอร์พูลครับดูจังหวะไหลให้มาเนฟดีดเสาแรกแล้วซาร่าครับยิงโอ้โหลอดขาทางด้านอารอนลัมสเตลเข้าไป มีประตูเดียวที่เกิดขึ้นใน 45 นาทีแรกนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับอีก 45 นาทีในครึ่งหลังนะครับ โอกาส ถือว่าน้อยครับในครึ่งแรกแต่ว่าลิเวอร์พูล ฉกฉวยโอกาสได้นะครับแล้วก็ขึ้นนำไปก่อน โอ้โหขึ้นมาเฮนเดอร์สันเจ็บครับโอ้โหเดี๋ยวว่าอินคอปเนี่ยจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเฮนเดอร์สันเองก็ยังเล่นต่อได้ครับอยู่ในสนามอยู่ บิลสเตอร์ นอร์วูด แบเกอร์ มาที่โจยีแกนครับ โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ บิลสเตอร์ กลับมาที่แม็กเบอร์นี่นะครับ ลุนสตัม แบเกอร์บิลสเตอร์เล่นกับลุนสตัมลุนสตัม พลิกแล้วย้อนมาที่แบเกอร์นะครับ ลุนสตัมย้อนมาใหม่นอร์วูดเล่นกับลุนสตัมนอร์วูด ลุนสตัมไหลให้บิลสเตอร์ครับแม็กเบอร์นี่ย้อนมาลุนสตัมแม็กเบอร์นี่ ลิเวอร์พูลเองก็มาแพ็คให้แน่นแล้วครับ โอลิเวอร์นอร์วูด เจ้าอีแกน โอลิเวอร์นอร์วูดนะครับนอร์วูดเลือกให้แบเกอร์ นอร์วูดแบเกอร์อีกครั้งหนึ่งมาที่อัมปาบลู นอร์วูดครับอัมปาบลูให้มา แบเกอร์ออกทางซ้ายครับเอนดาซีเฟนส์ นอร์วูดครับเล่นกับบิลสเตอร์นอร์วูดกลับมาที่บิลสเตอร์จ่ายเข้าในครับแม็กเบอร์นี่มาที่บิลสเตอร์โอ้ขึ้นไม่ได้แล้วครับ ลงซ้ำ แบเกอร์ครับให้มาลงซ้ำ ลงซ้ำย้อนคืนเลยครับนอร์วูด บิลสเตอร์ให้มาโอลิเวอร์นอร์วูด ลงซ้ำ นอร์วูดกับลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ อ้าวลงซ้ำโอ้โหจับยาวไปแล้วแล้วฟิมิโน่ฉกฉวยได้แล้วให้โอ้โหจะให้ไวต้มแต่ยาวไปหน่อย อยากเป็นบอลของเชฟยูครับบิลสเตอร์ไหลโอ้โหจะทำชิ่งเร็วครับแต่สุดท้ายติดโจโกเมส แล้วลิเวอร์พูลสวนเลยครับมาเน่ เฮนเดอร์สันโอ้โหเกือบจะทับลายกันเองครับกีต้ากับเฮนเดอร์สัน ไหวตุ้มครับ ไหวนาตุ้ม จากเข้าในครับมาเน่เลือกที่ฟิมิโน่ครับเฮนเดอร์สัน กีตา ไหลเข้าในให้กับฟิมิโน่โอ้โหแต่ว่า ไปไม่ได้ครับ ทางด้านเชฟยูเองก็จะสวนรับแบ็คเบอร์นี่ครับให้มาบิลสเตอร์จ่ายตรงนี้มาจะให้แบ็คเบอร์นี่ว่าไปติดแอนโดโรเบสัน ฟิมิโน่ เฮนเดอร์สัน กลับมาที่ฟิมิโน่ ย้อนคืนเลยครับเฮนเดอร์สันดีดมาให้กีตาฟิมิโน่เฮนเดอร์สัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันเข้าในให้กับนบิกีตาติดอัมปาดู ฟิมิโน่ยังได้แล้วให้กับกีตาจะไปยังแล้วเลือกให้กับทางไวนาดุมอาครับในกรอบไวดุมดูว่าไวนาดุมย้อนคืนให้กับโมซาร่าไหลต่อฟิมิโน่พลิกแล้วไหลให้กับซิโอบาเน่เป็นเกยิต้าครับขอไป 2-0 ครับแต่ ไม่มีธงครับโอ้ 2-0 เลยครับจากนบิเกยิต้าครับโอ้จังหวะนี้ถือว่า รู้จังหวะรู้ใจจริงๆครับโอ้โหดูครับ ไวนาดุมย้อนมาซาร่า ฟิโน่พลิกแล้วก็โอ้คนที่เติมเป็นเกยิต้านะครับ โอ้หลังจากที่ ติดโควิดนะครับกลับลงมาประเดิม หลังจากที่ติดโควิดนี่ก็ทำประตูได้เลยนะครับนาบิกีตา ขึ้นมาครับนาทีที่71ครับ ลิเวอร์พูลได้ลูกที่2ครับจากนาบิกีตา ก่อนหน้านั้นเนี่ยเชฟยูครองบอลอยู่ดีๆครับ โอ้ไปเสียบอลเนี่ยแล้วก็โดนเลยครับโอ้โห ของสตัมครับ โอลิเวอร์นอร์วูด เข้ามาครับแบเกอร์เจ้าโหจ่ายติดเฮนเดอร์สัน จ่ายติดซะงั้นแล้วครับโอ้โหแล้ว ลิเวอร์พูลจะสวนเกต้ายังไม่มีช่องย้อนมาเฮนเดอร์สันงัดลูกนี้ติดอีแกน มาดูครับให้มาแบเกอร์ บรูสเตอร์ แล้วไหลผ่านผ่านอาครับโอกาสของทางโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่โอ้โห2-1ครับ โอ้บอลทะลุผ่านโจโกเมสแล้วมาเบอร์นี่หลุดขึ้นมาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายอาแล้วครับเชฟยูตีไข่แตกไล่มาแล้วนะครับ โอ้เล่นเอาทางด้านอาเดรียนไม่ขยับเลยครับโอ้โห 2-1 ครับ เอาครับหลังจากที่ โดนประตูที่2แป๊บเดียวครับ เชฟยูไล่มาแล้วโอ้โหยิงดีด้วยครับเล่นเอาอาเดียนเนี่ยไม่ขยับเลยครับแล้วโกเมสเองก็ ไปไม่ทันครับโดนเบียดแล้วก็เอาไม่อยู่ครับโอ้โหแล้วยิงดีด้วยนี่ครับครอปเซ็งเลยครับ โอ้โห ครับ6 นาทีครับเชฟโยตีไข่แตกไล่มาครับ โอ้ไม่แน่แล้วครับเวลาที่เหลือ 2-1 ครับจากโอลิเวอร์แม็กเมอร์นี่ ฟิมิโน่ครับเลือกให้ซิโดมาเน่ครับโรเบโตฟิมิโน่ เกตา เฮนเดอร์สันครับให้เกตา ไวนัลดุมเกตา เฮนเดอร์สันนะครับ เข้าในมาแล้วฟิมิโน่ โรเบโตฟิมิโน่ ยังไม่ให้นะครับฟิมิโน่พลิกแล้วก็จากเข้าในมาโมซาร่า ซาร่าไหลให้กับทางนาบิเกต้าแล้วเป็นไวนาดุมโอ้โห3-1ครับทิ้งห่างออกไปอีกครั้งครับทางด้านลิเวอร์พูลครับ โอ้โห จังหวะนี้ถือว่าเติมมาเร็วเหลือเกินครับทางด้านไวนาดุม 3-1 ครับ น่าจะเป็นประตูที่ ลดความกดดันขึ้นไปอีกนะครับดูครับซาร่าเกต้าแล้ว รับช่วงต่อครับไวนาดุมกดด้วยซ้ายครับเต็มๆ3ประตูของลิเวอร์พูลไม่ซ้ำหน้าครับ โอ้โห กดด้วยซ้ายแล้วก็บอลเหมือนจะสายนิดนึงด้วยนะครับ แม่หลังจากที่เชฟโยตีไข่แตกไล่มาแป๊บเดียวครับลิเวอร์พูลใช้เวลา5 นาทีนะครับ ได้ประตูที่3นะครับ หนีห่างออกไปครั้งเป็น 3-1นะครับจากโจโยไบนาดุมนะครับ
Goal for Liverpool, number 5, Georginio Wijnaldum.
แบเกอร์อ้าวโอ้โหโดนจิ้มโดยซาร่านิดนึงแต่ว่า ยังเป็นบอลของเชฟยูครับบิลสเตอร์ให้มาแม็กเบอร์นี่ บิลสเตอร์ย้อนกลับมาครับนอร์วูดบิลสเตอร์ให้เรโอแม็กเบอร์นี่ติดซาร่า แล้วลิเวอร์พูลจะสวนโมซาร่าติดแบเกอร์ครับโอจะไล่ให้เพื่อน แต่ถ้าเชฟยูไล่มา ได้เวลานี้นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับลงสตัม แบเกอร์ให้มาที่บิลสเตอร์ บิลสเตอร์พลิกย้อนคืนมาครับโอลิเวอร์นอร์วูด แม็กเบอร์นี่จ่ายเข้าในมาลงสตัมบิลสเตอร์กลับมาที่ลงสตัมทางขวาแม็กเบอร์นี่ พลิกแล้วแม่เสียบอลแล้วครับให้กับกีต้าฟิมิโน่ลิเวอร์พูลสวนเลยครับฟิมิโน่ ซาร่า โมซาร่าแล้วไหลให้กับกีต้านะครับนาบิกีต้า กลับมาที่ซาร่า โมซาร่าทะลุช่องฟิมิโน่กลับมาโอ้โหจะตะวันให้กับโมซาร่าติดจอห์นอีแกน ครึ่งหลังทด3 นาทีนะครับ ลงสตัม ติดกีต้าไปแย่ดักได้บอลอยู่ที่ซาโดมาเน่ครับกลับมาที่ไวนาดุม ไม่น่ามีปัญหานะครับ3แต้มของลิเวอร์พูล ซาร่าครับให้กีต้า เฮนเดอร์สัน กับที่กีตาเข้าในครับโมซาร่าเฮนเดอร์สัน ไหลทุกช่องมาโอกาสของโมซาร่าโอ้โห4-1โอ้ฝังเลยครับโอ้โห3แต้มแน่นอนครับเป็นของลิเวอร์พูลครับแล้วซาร่าวันนี้ทำคนเดียว2ประตูนะครับ โอ้โหถือว่า ปิดกล่องได้อย่างสวยหรูทีเดียวครับดูครับ เฮนเดอร์สันไหลโอ้โห ว่างเลยครับแล้วซาร่ายิงด้วยขวาครับ ด้วยขวาครับเต็มเต็มครับหมดสิทธิ์ครับ ทางด้านอารอน รัมสเดลโอ้ดูครับสะใจเลยครับแม่ หลังจากที่2นัดในลีกก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครนะครับ แพ้วิลล่า 7-2 แล้วก็เกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เนี่ยเสมอ 2-2 ทั้งที่ มีโอกาสที่จะชนะนะครับเฮนเดอร์สันยิงเข้าไปแล้วแต่ว่าโดน VAR จับล้ำหน้าครับแล้วสุดท้ายครับจบเกมครับ
Goal for Liverpool. Number 11, Mohamed Salah.
ลิเวอร์พูลครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้4-1นะครับเก็บ3แต้มสำคัญได้อีก1เกมนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ก็มาลุ้นกันครับของจริงในค่ำคืนนี้นะครับ ตี 2นะครับช่องของเราจะมีการไลฟ์สดนะครับแล้วก็จะมีไฮไลท์ของจริงๆนะครับนะของจริงนะครับมาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงไลฟ์สดตอนตี 2นะครับครับลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ช่วงไลฟ์สดครับสวัสดีครับ